สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เส้นทางนะครับของ ถนนเทพประสิทธิ์นะครับผม ก็จะเห็นก็คือจะมีการก่อสร้างนะครับตอนนี้ ครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น โรงละครนะครับคานโชว์แต่ก่อนนะครับก็คือจะมี เหมือนกับ เป็นโรงละครนะครับ คือก่อนโควิดนี้ก็คือจะ มีนักท่องเที่ยวมาชมนะครับเยอะมากครับผมรถบัสนี้ก็จะจอดเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผม อันนี้เป็นถนนของเขานะครับของโรงละคร นะครับแต่สามารถลัด ไป อีกเส้นหนึ่งได้นะครับก็คือซอย17นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงละครนะครับคานโชว์ครับผมสภาพตอนนี้นะครับหลัง ตอนนี้ก็เดือนกันยานะครับผม ก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ยังปิดอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะ นำเสนอนะครับผมสำหรับใครที่เคยอยู่นะครับก็มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่โควิดนะครับบรรยากาศก็คือไม่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ ใครนะครับอยากเห็น สภาพเมืองพัทยานะครับอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อีกมุมมองหนึ่ง ว่าเป็นแบบไหนผมก็จะ พามาชมดูนะครับทุกคน ข้างหน้านะครับก็จะเป็นโรง ละคร เหมือน มีแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกันสมัยแต่ก่อนเนาะก่อนโควิด ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นทัวร์จีนนะครับ รับทัวร์จีน น่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับกับคานโชว์แต่ว่าอันนี้จะ ไม่แน่ใจว่าจะคล้ายๆคาบาเล่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ถ้าเป็นคานโชว์ก็คือเขาจะมีเป็นแสดงเป็นเรื่องนะครับ บางฉากก็มี เป็น คล้ายๆมีช้างมี ตัวละครนะครับ มาเพื่อดูสิครับทุกคนตอนนี้ก็มีพ่อค้านะครับ ขายไม้กวาดเนาะ เข็นขายเขาก็พอน่าจะขายได้ ข้างหน้าก็จะเป็น Big C Extra ครับติดกับเซเว่นเลยครับส่วนมากในพัทยาพื้นที่พัทยาครับก่อนโควิดคือเซเว่น เซเว่นกับเซเว่นหรือว่าเซเว่นกับ บิ๊กซีเอ็กต้าโลตัส หรือไม่ก็เป็น Family Mart เนี่ยบางที่นะครับจะอยู่ติดกัน ติดกันเลยนะครับตรงข้ามกัน ถัดกันไปนิดนึงนะครับข้างหน้านะครับตรงร้านขายยาเนี่ยแต่ก่อนก็เป็น Family Mart เนาะ อันนี้เราอยู่ที่ ถนนซอย 17 นะครับซึ่งเส้นนี้นะครับก็จะไปทะลุ ที่ วัดชัยมงคลนะครับคือเส้นหลังตึกคอมถ้าใครอยู่พัทยาเนาะก็พอจะรู้แล้วก็ไปเนี่ยครับอีกไม่นานเนาะตรงโค้งนี้นะครับแต่ก่อนก็จะเป็น Family Mart เหมือนกันนะครับก่อนโควิด นะครับด้านซ้ายมือ นะครับก็ตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้ว ตอนนี้ข้างร้านค้าบางร้านก็ยังเปิดให้บริการอยู่เนาะ วันนี้โชคดีมากเลยครับอากาศแจ่มใส ฝนไม่ตก แล้วก็ตรงนี้โค้งนี้ก็จะเป็นเซเว่นอีกเช่นกันครับซ้ายมือครับตรงโค้งเนี่ยแต่ กล้องมองไม่เห็นเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็น ด้านขวามือก็จะเป็นตลาดเย็นนะครับเรียกว่าตลาดกรมที่ดิน หรือตลาดไฟเบิร์ดครับอันนี้เป็นเซเว่นเปิดใหม่นะครับอยู่ขวามือตรงตลาดเนาะเปิดช่วงโควิดแต่เขาก็อยู่ได้ ก็เปิดจนถึงปัจจุบัน เลยถัดไปตึกตรงนี้นะครับตรงรถคันสีขาวจอดนะครับทุกคนจะเป็น Lotus Express นะครับแต่ก่อน สายเนี่ยครับแล้วถัดไปก็จะเป็นเซเว่น เซเว่นนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ นะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะไปถึงนะครับเรียกว่า สี่แยกกรมที่ดินเนาะ อันนี้ผมก็ พาชม บรรยากาศตามข้างๆสองข้างทางเนาะ นะครับก็จะมีทั้งโรงแรมนะครับมี บาร์นะครับแต่ก่อน คาราโอเกะอยู่ในซอยนี้ เนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวข้างหน้าเห็นไหมครับอันนี้ก็เปิดตั้งแต่ก่อนโควิดเซเว่นก็ยังอยู่ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ครับ นะครับข้างหน้าต่อไปอีกนะครับ อีกไม่ไกลนะครับด้านขวามือ ก็จะมีแต่ก่อนเป็น Family Mart ครับ ก็ หลังจากเจอสถานการณ์โควิดเนาะเนี่ยครับด้านป้ายสี เหลืองเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น มินิมาร์ทอย่างอื่นแล้วครับเป็น Family ก่อนหน้านี้ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกเรียกสี่แยกกรมที่ดินหรืออีกเรียกอย่างหนึ่งก็ สี่แยก ตลาดโสพลครับผม ตรงนี้ก็จะมีตลาดตอนเย็นนะครับโต้รุ่ง เปิดจนถึง นั่นนะครับ เที่ยงคืน ตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วนะครับจากสถานการณ์โควิด ตรงนี้แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องพักนะครับ หลังจากรอสัญญาณไฟนะครับตอนนี้ก็ รถติด ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับประมาณสัก 9 โมงได้นะครับ ผมก็จะข้ามไปนะครับข้ามไฟแดงตรงนี้ไปเนาะ ถ้าใครเคยอยู่ในพัทยานะครับก็น่าจะคุ้นเส้นทางนี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะข้ามไฟแดงไปนะครับผม ถ้าเป็นทางการเขาจะเรียกว่า สี่แยกกรมที่ดินนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็สี่แยกตลาดโสพลเนาะ ด้านขวามือก็จะมีตลาดนะครับของใช้จิปาถะพวก เครื่องครัวแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีตลาดผลไม้ ผักสดหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับอยู่ข้างด้านขวามือก็จะมีร้านทองก็เริ่มเข้ามาสู่ความเจริญนิดนึงอะเนาะ เริ่ม ไกลก็จะมีที่พักโรงแรมนะครับ ขวามือตรงนี้แต่ก่อนก็เป็น Family Mart ครับ ข้างหน้าเป็นเซเว่นครับป้ายยังไม่เอาออกแต่ตอนนี้เนาะก็ปิดไปแล้ว ก็จะมีร้านตัดผมอะไรตอนนี้ก็คืออันนี้ซ้ายมือเซเว่นตอนนี้ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ แหล่ง เรียก เป็น เข้ามาในแหล่งชุมชนนิดนึงนะครับก็จะเป็นโซนพัทยาใต้ นะครับ นี่ครับขวามือก็จะเป็น Family Mart แต่ก่อนเนาะปิดไปอีกนะครับ ปิดเยอะมากที่นี่ แล้วผมจะพาเลี้ยวนะครับ ไป ตอนนี้จะพาเลี้ยวไปชม ที่ จะพาไปทาง อันนี้ผมจะพาไปทางตึกคอมนะครับ ถ้าใคร เคยอยู่ก็น่าจะรู้ตึกคอมครับผม ครับ นะครับโรงแรมสวยมากครับข้างหน้าขวามือแต่ก็ปิดด้านซ้ายมือก็สวยนะครับเป็นออกสไตล์แบบ โอเคมาก ขวามือนะครับผมก็จะเป็นห้างครับผม เป็นตึกคอมเนาะเกี่ยวกับขายอุปกรณ์พวกโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ นะครับมือถือ ก็จะมีธนาคารมีท็อปเนาะอยู่ข้างใน มีร้านกาแฟร้านอาหาร นะครับ ข้างหน้านะครับก็จะมาเส้นพัทยาใต้แล้วนะครับเส้นตรงนี้นะครับ โซนข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีร้านทำฟันอยู่หลายวัน ก็จะมีร้านทำฟันนะครับอยู่หลายร้านมากเนาะ สามารถสอบถามราคาได้ถ้าใครมาแล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับฟันนะครับ เยอะมากตรงข้ามตึกคอมนะครับข้างหน้าเราก็จะไปเป็นนะครับเป็น วัดชัยมงคลเนาะก็จะมี เป็น ที่ชุกชุมมากนะครับ รถขวามือเห็นไหมครับมีรถบัส ไปกรุงเทพด้วยมินิบัสนะครับรถเล็กและรถตู้เนาะ ไปกรุงเทพใครที่ ลงมาแถวนี้แล้วอยากกลับกรุงเทพก็คือสามารถ จองตั๋ว ขึ้นรถไปได้เลยก็น่าจะประมาณ100 กว่าบาท ก็ซ้ายมือนะครับกลางวันกลางคืนเนาะเป็นตลาดที่หาซื้อได้ตลอด24 ชั่วโมง ก็จะมีตอน กลางคืนที่มีรถจอดอยู่เนาะกลางคืนก็จะเป็นร้านค้าอาหารพวกของกินนะครับคล้ายๆสตรีทฟู้ด อยู่ด้านนี้นะครับ ขวามือ ก็จะเป็นวัดชัยมงคลนะครับ ตรงนี้วัดชัยมงคลนะครับจะรับฝากรถเนาะทั้งชั่วคราวแล้วก็ค้างคืน ถ้าใครไปเกาะล้านแล้วไม่มีที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถจอดค้างคืนได้ แต่ก็คือตากแดดเนาะ จอดรถได้แต่ก็ต้องตากแดดนิดนึง ราคาเนาะก็อยู่ที่ ค้างคืนก็40 บาทแล้วก็ ชั่วคราวเนาะไม่เต็มวันก็20 บาทนะครับสามารถเข้ามาจอดในนี้ได้ แต่ก็ต้องต่อรถเนาะหารถไปที่ ท่าเรือนะครับ แต่รถที่จอดไว้ก็คือจะเป็น ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องแล้วก็ พวกทรัพย์สินอะไรที่มีค่าเนาะก็อย่าเอาไว้ติดรถเนาะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่น่าจะรับประกันได้ แต่ก็คือถ้าไม่มีที่จอดจริงๆคือก็แนะนำเป็นที่นี่นะครับ ข้างหน้าตรงไปนะครับไม่ไกล หรือตอนกลางคืนนะครับใครที่จะไปเที่ยว Walking Street ก็คือสามารถจอดรถไว้ที่นี่ได้เหมือนกัน นะครับก็เดินไปเนี่ยเดินตรงไปไม่ไกลไม่เกิน5นาทีก็จะถึง Walking Street ได้เลยโอเคครับไปนะครับผมก็จะเลี้ยวไปเส้นพัทยาสาย2เนาะข้างหน้านะครับก็จะเป็น Walking Street นะครับเดินไปไม่ไกลตรงไปนะครับเดินตรงไป นะครับอันนี้เป็น พัทยาสาย2นะครับ ก็จะมีนะครับนี่แท็กซี่เขาเรียกรถสองแถวเนาะนี่ครับรถสองแถวจอดนะครับถ้าใครจะไป เซ็นทรัลเฟสติวัลหรือว่าไปพัทยาเหนือพัทยากลาง Terminal 21 นะครับก็สามารถขึ้นรถสองแถวอันนี้ไปได้เลยก็จะอยู่ประมาณ10 บาท 20 บาทเนาะ นะครับระหว่างซ้ายมือขวามือก็จะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะครับ และตอนนี้นะครับระหว่างทางก็คือ ทำถนนเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยค่อนข้างที่จะรถจะโฟนิดนึงก็คือสามารถแบบสะดวกไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ น่าจะ ติดพอสมควรเนาะ ช่วงหลังจากสถานการณ์โควิดนะครับ บางร้านนะครับตอนนี้เส้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังทำถนนด้วยบางร้านก็เลยยังไม่เปิดบางร้านก็เปิดแล้วนะครับ ก็จะมีร้านเนี่ยครับให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะ เป็นรายวันก็ใครสะดวกนะครับก็ สามารถ สอบถามราคานะครับเช่าก็ดูข้อตกลงอะไรดีๆกันก่อนที่จะเช่าเนาะ ข้างหน้านะครับถัดไปอีกสักพักนะครับก็จะมีโรงแรมนะครับเป็นโรงแรม อาวานี่แล้วก็ เป็น ห้าง Royal Garden เนาะ ที่ห้าง Royal Garden นะครับก็มีที่จอดรถสามารถถ้าใครจะไปชายหาดก็ สามารถไปจอดได้ที่ห้าง Royal Garden แต่เขาก็จะมีราคาว่าคุณจอดได้กี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าจอดฟรีกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับซ้ายมือนะครับเป็นห้างนี่ครับโรงแรมอวานี่ครับผม ก็ ประมาณนี้ นะครับแล้วต่อไปข้างหน้าด้านขวามือเนาะ ก็จะมีเป็น ร้านนวดร้านอาหารอะไรเงี้ย ร้านนวดเยอะมากครับผม แล้ว ขวามือก็จะมีห้างเอเวอร์นิวนะครับห้างเอเวอร์นิวนี้ก็จะมี โรงภาพยนตร์ นะครับของเมเจอร์ แล้วก็ มีโบลิ่งเนาะถ้าใครมาแบบไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วก็จะทำพาสปอร์ตนะครับใครจะต่อพาสปอร์ตหรือทำพาสปอร์ตใหม่ก็สามารถมาทำได้ที่นี่แต่ก็คือต้องจองล่วงหน้านะครับออนไลน์นะครับลองพิมพ์เข้าไปนะครับว่าต่อพาสปอร์ตที่พัทยาก็ นะครับเขาก็ให้มีวันไหนว่างไม่ว่างเนาะ เนี่ยครับซ้ายมือข้างหน้าก็จะมีร้าน แม็กนะครับ แมคโดนัลล์ อยู่ข้างหน้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นการพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศเมืองพัทยานะครับบนเส้นทาง ที่ผมคุ้นเคยเนาะ ก็ อันนี้เรียกว่าเส้นพัทยาสาย2นะครับหลังจาก ผ่าน โควิดมานะครับช่วงตอนนี้ก็กันยานะครับผม สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม